เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I E I.
วันนี้นะคะน้องนุ้ยจะมารีแอค BNK48 Stay Home with Cherprang and Music เริ่มค่ะ อากาศไม่ได้หนาวค่ะ แต่ว่าใจหนาวมาก ไม่มีใครเลย แต่ก็มีตั้งหลายคนตอนนี้ในใจมี 309 คนที่อยู่ในนี้นะคะ นั่นไง ทุกคนต้องเปิดตัวด้วยกับความมืดในตอนเช้า พี่เซอร์ ไปไกลหน่อย อุ้ยเราขวดน้ำมันเดียวกันเลยทุกคนเมื่อกี้เห็นพี่เชอร์เดี๋ยวขอย้อน ขวดน้ำมันเดียวกันเลยโผล่อยู่ข้างล่างอ่ะไม่ได้เอามาโชว์ คราวหลังจะมาโชว์นะว่าเรามีขวดน้ำเหมือนพี่เชอร์ โหไอ้ลูกส้มๆในแย่งซีนมากเลยค่ะพี่เชอร์ นี่คืออะไรอ่ะ ชาเหรอ โหเราไม่สามารถทำได้แล้วจะตื่นมาแล้วก็มาทำชากินเองอะ แล้วแบบต้องคนเองด้วยอะ สุดยอดเลย วิ่งหนึ่งที
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ Shoot From Home with me ช่วงนี้วันนี้วันหยุดค่ะ
โอ้มันทุเรศมากเลยอ่ะสไตล์อะไรเนี่ย
วันนี้วันหยุดก็เมื่อเช้าก็เห็นแล้วนะคะก็ตื่นมา
ช่างมันเถอะ
ทำขยับนู่นนี่นั่นดื่มชา แล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยทำอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว แต่งหน้าเงี้ยหน่อยหนึ่งเพื่อมาเจอทุกคน แล้วก็ได้รับโจทย์มาว่าเป็นคู่กับมิวสิกใช่ไหมคะหนูก็สิกก็เลย
Cute
โอเคทำอะไรกันดีนะ เพราะว่าไม่น่าจะได้เจอกัน
ทำอะไรกันดีนะ
เท่าไหร่ถ้าแบบ shoot from home จากแต่ละที่ใช่ไหมเลยเป็นว่าเรามาแลก challenge กัน
แลกอะไร
เชอก็ challenge มิวสิกไปมิวสิกก็ challenge เชอมาอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อู้อัดได้แล้ว สวัสดีค่ะมิวสิกเองนะคะมิวสิกก็
สวัสดีค่ะ
เหมือนจะได้รับ challenge เขาเรียกว่า challenge หรือเปล่ามาจาก ที่ต้องทำกับพี่เชอร์นะคะ นั่นก็คือการเล่นเกมแข่งกันนั่นเอง ซึ่งสิกได้ให้
เกมอะไรอ่ะเราอยากรู้แล้วนะ
challenge พี่เชอร์ไป
ฝั่งเชอสิ่งที่ได้รับมาก็คือน้องให้ทำ triple kill ในเกม ถ้าทำไม่ได้เชิญ
ฮะ
plank ไปค่ะ
เกมไหนอ่ะ
5 นาที
Triple Kill ในเกมเกมอะไรอ่ะ
หรือแบบ Triple เลยเหรอ น้อยมากคือเคยทำได้แต่ไม่ได้ทำได้บ่อยขนาดนั้น ไม่ได้เก่งขนาดนั้นค่ะส่วนใหญ่เล่นเล่นแบบว่าเป็นคนคอยช่วยเพื่อนเป็นสาย support อะไรเงี้ย
อ้าวรู้แล้วว่าเกมอะไรพี่เซอร์พี่เซอร์อย่ามาถ่อมตัวพี่เซอร์ก็เก่งชัยยอยมือฉมังเลยนะคนนี้อะ
ค่ะ ก็เลยตะกี้ลงไปทานข้าวอะไรเรียบร้อยแล้ว blah blah เรียบร้อยแล้ว ก็เลยจะ มา
เพราะว่าเราเคยเล่นกับเขาใช่เกมที่เราเล่นด้วยกันหรือเปล่าพี่เชอร์
เล่นเกม ส่วนใหญ่ชีวิตเชอก็มีประมาณนี้แหละค่ะ
หนู assume ว่ามันใช่
ออกกำลังกายเล่นเกมทำงาน
ซึ่งพี่เชอร์เก่งทุกคน
ในช่วงนี้นะ พร้อมค่ะ
เก่ง
เราจะ มา ลองดูกัน
แปลว่าใช่แน่เลย
ว่าจะทำได้หรือไม่
เกมนั้นแน่เลย
น้องให้โควต้ามาว่า3เกมนะคะทุกคน น้องให้โควต้ามา
สามเกม
3เกม ก็น่าจะนานอยู่เหมือนกัน หนูไม่รู้เลยว่าหนูจะโชว์ให้ทุกคนดูตอนไหนดีอ่ะ อาจจะตอนจบเกมอะไรอย่างนี้ ขออนุญาตไป ลอง challenge ดูก่อนนะ
อุ้ยอยากเล่นด้วยกันแล้วอ่ะอยากตั้งตี้เหมือนตอนนั้นแล้วอ่ะเคยมีตี้นี้อยู่นะตอนที่อยู่ที่หอ
ลุย แต่หนูว่าหนูได้แพ้แน่เลยอะ
โอเค ตอนนี้ก็เข้าเกมแล้วนะฮะ ซึ่งหนูอ่ะเหมือนจะส่ง challenge ให้พี่เชอไปเป็นให้พี่เชอ
ทำไม challenge นี้มันน่าเล่นจังเลย อยากเล่นมาก
ทำ pentakill หรือเปล่า น่าจะใช่ ซึ่งเอาจริงๆสิกก็ยังไม่มั่นใจเลยนะคะว่าสิกจะทำได้หรือเปล่า
โห สาวรู้เลยเกมอะไร เกมนั้นเลยทุกคนโอ้ยอยากเล่นเลยอ่ะ
สิกก็ไม่มั่นใจว่าสิกจะทำได้หรือเปล่านะคะ อุ้ยตายแล้วเขาขาด support อ่ะ ไม่ได้แต่ถ้าเกิดหนูเล่น sup หนูจะแบบไม่สามารถสร้าง kill ได้ ไม่เป็นไรหนูเชื่อว่าเราแบบไปได้เรามีแบบความตั้งใจ ความมุ่งมั่นอย่างสูงนะคะ ขอให้รอดพ้นจากการโดนทำโทษไปเถอะ แล้วจริงหนูยังไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดหนูทำไม่ได้หนูจะโดนบทลงโทษอะไรนะคะ ไม่ <laughs> เป็นไร
ไม่เป็นไร
มา
ไม่เป็นไรเราน่ารัก
พร้อม
ค่ะ เราก็จะเล่น carry
พี่เชเป็น carry เหรอตัวอะไรนะ
นะ สิตอนแรกน้องบอกว่า เอา pentakill ไหมพี่หรือว่า ไม่ได้นะเด้อ penta เลยเหรอ
<gasps> บาโบเพนตะเลยเหรอ
5 เกมติดกันนะ ไม่น่ารอด นั่งดู history ตัวเองก็แบบไม่ได้เธอ triple ยังพอมีความหวังใน3เกม เราจะมาลองดู ใช่ไหม คุณน้องหัวคว่ำอยู่ค่ะคุณ
โอ้ตกใจพี่เชอพูดกับใคร
คน
ตกใจเลยพี่เชอพูดกับใคร
ฉลามนะคะ
พี่เชอเล่นตัวอะไรอะหนูอยากรู้
เล่น carry น่าจะมีโอกาสสูงสุดแล้ว
เล่น carry
เล่นตัวป้านะคนเล่นตัว พอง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 
แต่พี่เชอก็เคยเล่น Assassin นะเชอก็เล่นดีนะ
หนูไม่รู้น้องจะเอาตามที่หนู challenge น้องไปไหมลองไปดูนะคะ
จริงๆแอบเชียร์พี่เชอเล่น Assassin จะได้แบบ
แล้วก็ของมาส่งพอดี เป็น โบ นี่ สั่งมาเห็นเขาดูแล้วก็สั่งมา pre-order มา
โหน่ารักอ่ะมันน่ารักเกินไป
เห็นแล้วนึกถึงสิ่ง
อ่ะโอ
เหมือนกับส้ไตล์นี้นะคะ ก็เลย
มันหวานจนตาหนู
สอยมา เดี๋ยวเอาไปให้
หวานตาเลยหวานขึ้นตา
จาก triple kill เป็น triple death ก่อนได้ไหมตายไป3แล้ว
แล้วจะไปไหน
สิ่ง challenge อะไรของสิ่งเดียว เออเออ
ปกติสิกจะเล่นเป็น Butterfly นะครับ Butterfly มารายงานตัวโดนลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
บัตเตอร์ฟลายมารายงานตัวครับ
ได้อยู่
บัตเตอร์ฟลายมารายงานตัว
ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ ไม่ใช่ละมันเอ้ยออกมาแล้ว
แล้วตอนนี้พี่สิเขาเล่นตัวอะไรอ่ะ
อ๋อลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ได้ ปกติสิกจะเล่นเป็น Butterfly นะครับ Butterfly มารายงานตัวโดนลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ไม่ใช่ละ
อ้าว แต่พี่สิก็ไม่ได้บอกว่าพี่สิเล่นตัวอะไรอ่ะ
มันเอ้ยออกมาแล้ว อ๋อไม่โดน ก็คือจริงๆ ตอนนี้เราควรจะตั้งใจเล่นเกม แต่ถ้าเกิดเราตั้งใจเกินไป มันก็จะเงียบเกินไป เพราะงั้นหนูก็จะพูดพูดพูดไปด้วยนะฮะ
โอ้เอาจริงถ้าเกิดว่ามันถึงตอนที่แบบเครียดจริงๆอ่ะเราคงแบบ
จริงๆ หนูรู้สึกว่า ที่พี่เชอให้มาก็โหดอยู่นะ หนูว่าแบบ
ตั้งสติแล้วก็ไม่มีกระจิตกระใจพูดเลย
โหดเอาเรื่องเลยแหละ คิดว่าแบบเป็นไปไม่ได้หนูเห็นฝ่ายตรงข้ามเลือดแบบดูล้อแล่ล้อแล่ล้อแล่อะไรเงี้ย แต่เขาเป็นแทงค์ไง แล้วหนูเป็นอะไร หนูเป็น Butterfly มารายงานตัวเฮ้ย
อ๋อพี่เขาเป็นบัตเตอร์ฟลาย
<laughs> ทำได้ด้วย ฆ่าเขาได้ด้วย
บัตเตอร์ฟลายคิวเก็บคิวได้แบบถ้าเกิดว่าคนเล่นเก่งๆอ่ะก็คือ
เมื่อกี้หนูหัวเราะแรงไปไหมฮะ
โหดเวอร์
หนูดูเป็นแบบดูเป็นคนบ้าเลือดเหมือนกันนะเนี่ย
โหดเวอร์ เห็นแล้วต้องหลบเห็นแล้วต้องหลีก
อย่างนี้สิ อุ้ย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  เฮ้ย
ไม่อยากให้มารายงานตัวแถวนี้
ดูดีอ่ะ ดูดีจริงๆเลย ใครเนี่ยเก่งจังเลยอาจีอาจีอาจีอาอาจีอาจีอาจีอา
อืม เสีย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 
อาจีอาจีอาจีอาอาอา เฮ้ยลืมไปเราห้ามหลับตาเล่น เดี๋ยวเราตายนะฮะ Time to die
เกมแรกดูจะ ไปไหมล่ะ
เออเออ
ผมไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะครับ
ซับน้ำตาให้นะพี่เชอ
ปกติผมเล่น sup ด้วย น่าจะต้องโดนแพง5
เนี่ย
นาที ปกติอะเชื่อแพงแค่นาทีเดียวไง challenge นี้ยากมากเลย
แผน 5 นาทีโหร่างธาตุไฟแตกพอดีเลยอะ
ได้ first kill แทนได้ไหม มันยากมากเลย คือจำนวนมันถึงนะแต่ให้ทำ triple kill เนี่ย
จริง
เราต่อไป
แบบ double kill ยังพอได้ triple นี่คือแบบต้องเป็นฝูง
Musician is the best way to learn, practice, and master a musical instrument.
อะ <laughs> ต้องลุมกัน เป็นฝูงอะต้องมีความทีมเวิร์ก
Just play along with any guitar.
หน่อยนะ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่า
เฮ้ยคือพี่เชอร์บอกให้หนูทำให้ได้8 kill อ่ะ มันจะเป็นไปได้ไหมที่หนูจะแบบทำ8 kill ได้ตั้งแต่เกมแรก มันเป็นไปได้นะ เอาสิ7 kill แล้ว Legendary
เอาจริงถ้าเกิดว่าเล่นตอนแบบเช้าเช้าตอนกลาง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเพว่า you can do it
วันอะเก็บคิวง่ายนะ
เมื่อเราแบบว่าเล่นเกมมาถึงจุดจุดหนึ่งเราก็จะพูดคุยกับตัวเองได้นะฮะเป็น skill พิเศษที่จะปลดล็อก
เคยเล่นตอนกลางวันแล้วแบบคิวเป็นสิบยี่สิบเลยอะแบบอ๋อ
หนูอยากรู้ว่าตอนพี่เชอร์เล่นเป็นยังไงนะฮะ
ไม่แล้วครับเออไม่ครับ
แต่พอเล่นตอนกลางคืนก็
โอ้ย triple kill ไม่ได้ทำง่ายเลยเด้อ
คือ คิว เล็กแบบ
ไม่ได้เลยนะทุกคน
<laughs> คิวคิวหนึ่งคิวสองเนี่ย <laughs> สู้เขาไม่ได้ตอนกลางคืนมีแต่คนเก่งๆอ่ะ
การเล่นเกมที่เก่งทุกวันไม่ได้ ฉันจะรอดูว่าเธอทำได้เหมือนกันหรือไม่สิ challenge ที่ฉัน challenge ไป
เฮ้ยหนูฆ่า8 kill แล้วอะ
แหน่เรียบร้อย
หนูฆ่า8 kill แล้วทุกคน หนูทำลงไปแล้ว
วู
หนูทำตามที่
้
challenge พี่เชอร์บอกได้แล้วนะฮะ เฮ้ย10 kill 10 kill ผมยังไม่ตาย
เออ
ผมยังไม่ตาย ผมสุดยอดไปเลยฮะ
ไปเลย
เอ๊ะเย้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 ตั้งใจไหม ใช่ ตั้งใจ หนูแบบ ผมนี่มัน อะไร ผมนี่มันอะไร ผมมันทำไม
จริงอะคือแบบเล่นแบบพูดแล้วก็
Legendary
พูดอะไรต่อวะ
Legendary แล้วฉันมาพูดทำไมตรงนี้ กับคริซี่ Hello Chrissy
กริซซี่
You have defeated enemy
ดิฟี
Triple kill
เออ
อุ๊ยอยู่ดีๆก็มือขึ้นน่ะ งงมากเลยตอนแรกหนูแบบแอบกลัวนะว่าหนูจะรอดไหมจากการที่แบบมาเล่นโชว์แฟนคลับอย่างเงี้ยเพราะปกติหนูก็ไม่ได้ฝีมือดี แต่ว่าหนูก็มาถึงนะจุดที่
ยังไม่เคยเล่นกับพี่สิกเลยอะอยากเล่นกับพี่สิกเหมือนกันนะ
18 kill นะฮะ ได้ยังไงก็ไม่รู้
พี่สิกมาเร็วมาเล่นเกมด้วยกันไหม มาเร็วมาเราอยากเล่น
เฮ้ย 21แล้วดูดี ดูดีมาก
เราอยากเล่นกับเธอ
มันดุกดิกที่สุดเลยเว้ยแก
เอาดุกดิกเฉยเลย
ตอนนี้นะฮะ ก็มาอยู่ตรงจุดนี้ด้วยระยะเวลา 13 นาทีหนูก็รู้สึกว่ามันก็ดูดีนะ
ดุกดิกหรือดูดี ดูดีที่สุดเลยว่าแก
มันก็แบบมันก็ดุกดิกที่สุดเลยเว้ยแกนะฮะ ดูดี ดูดี ดูดีมาก หนูว่าหนูควรแบบพากย์มวยดีไหมฮะ หนูเปิดรับจ็อบใหม่ Legendary 24 kill แล้วนะฮะ
อ่ะ
Double kill
เอ้ย
Triple kill
โอ้ ย
Victory
อ้า
คือพี่เชลหมายถึง เดี๋ยวก่อนนะ พี่เชลบอกว่าให้ได้8หมายถึง kill ให้ได้8ครั้ง3เกม หมายถึงให้หนูเล่น3เกมเหรอ หรือว่าพี่เชลหมายถึง ให้หนู
เราก็งงไปด้วยเลย
ปิดชื่อได้ไหม
เมื่อกี้ก็เหมือนจะไม่งงนะแต่ตอนนี้งง
ปิดชื่อปิดชื่อ
เฮ้ยแล้วมันต้องอะไรครับ โอ้ยมองบอกเห็นล่ะอ๋อพี่สิกบอกเลยแล้วว่าเป็นบัตเตอร์ฟลาย
ปิดชื่อได้ไหม ปิดชื่อ ปิดชื่อ
เฮ้ยซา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 โห การลำดาบ
Legendary
Legendary
เป็นตานำตำนานพร้อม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 นะฮะ กดเพื่อนได้ไหมแล้วก็ส่งเข้าหาพี่เชอร์ พี่เชอร์บอกว่า3 3 3ของพี่เชอร์นี่หมายถึงอะไรวะ มา เรามาลองดูว่าเราจะได้8 kill อีกไหมฮะ ด้วยแบบ Butterfly มารายงานตัวของหนูนะฮะ
ก็คือต้อง 8 คิว ภายใน3เกมเหรอ
ค่ะ challenge นี้ fail ค่ะ
ถ้าแบมเล่นเนาะแบมก็น่าจะเล่น
โหดร้ายจริงๆเลยฉัน
เอโร่ หนุ่มโสดตาข้างเดียว
ให้
กับแขนยักษ์ของเขา
คนที่เล่น support
แบมชอบเล่นตัวนี้อยู่กำลังอิน
คิวไม่รอดจริงๆนะฮะ เดี๋ยวจะไป planking 5 นาทีนะคะ เลย
อ้าวพี่เชอร์สรุปพี่เชอร์คือ
ให้เลยอ่ะ
fail แล้วก็ต้อง planking ใช่ไหมสู้ๆครับ planking 5 นาทีอ่ะแบบเป็นแบมธาตุไฟแตกแล้วแบบว้า
ตั้งใจไหม หมดตั้งใจ ตั้งใจกับอะไรแบบนี้นะฮะ
ตาย
จึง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  ไปไม่ถูกเลยอะเพราะว่าอะไร ก็เพราะฉันหลงเธอหลงอยู่กลางใจของเธอ นะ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 เอาใจเธอกว้างใหญ่
เฮ้ยอย่าทำแบบนี้
เอาแล้วไปไม่ทันแน่เลยอะ
อยู่ดีมาร้องเพลงจีบ
เดี๋ยวก่อนนะ ตานี้ผมว่าผมตึงเครียดครับ เครียดขึงนะฮะ
ตลกอีกน่ารักแล้วยังตลกอีกเดี๋ยว เดี๋ยวถูกเลย
เย่เย่เย่
อะไรของเขาอ่ะ
เมื่อว่าฉันนั้นเฟงฟางลอยไปกับเฟียงเฟง
เขามีอารมณ์สุนทรีเนาะ
ฟังฟงฟังเฟงไม่มีฟังเฟืองฟาง
แบบ อืม เออฝึ่งฟางอะเราหรือว่าเราฟันเฟืองนะ
เฮ้ยหนูว่าแบบ หนูว่าหนูไม่รอดอะทุกคนหนูว่าหนูไม่รอดหนูว่าตานี้หนูไม่รอด
รอดเราต้องรอด
ตานี้หนูแบบ ดอกดอยนะฮะหนูไม่ใช่แบบ
เลิกใจ
คนเกรงอีกต่อไปไอ้ยังไง มันเป็นกระยึกกระยักกระยักกระยึกนะมันเห็นแล้วมัน
อู้หู
เออพี่เชอหนูไม่รู้พี่เชอแบบว่าขอกี่เกมนะแต่ถ้าเกิดพี่เชอขอหนูขอแค่เกมแรกนะพี่เพราะว่าหนูแบบไม่รอด
อืม
หนูไม่สามารถทำได้นะฮะ หนูว่าเกมเนี้ย เราควรหยุด แต่เราก็เทเกมไม่ได้
เราควรหยุด
เพราะงั้นเราต้องสู้มีนักสู้มีนักเป็นนักสู้โอเคไหม
อ้าว ใช่
จด
ลุกขึ้นสู้ดังไฟอ้าว
จำครั้งนี้เอาไว้อุ๊ยทำไมเธอใจร้ายจัง เธออย่าว่าเขา แต่เธอว่าทะเลได้โอ้โหไม่น่าเล่นเลยเกือบตายเนี่ยโอ้โหปังตายมาก
<laughs>
เขากับทะเลเนี่ย
เขามุกเขามาเต็มนะคลิปนี้อ่ะเขาสต็อกมุกในหัวเต็มเลย
ฉันร้องกรี๊ดเลยฉันร้องกรี๊ดเลยซิวซิวซิวเฮ้ยเอาฆ่าได้ ฆ่ามัน
แต่ถ้าเกิดเบมเล่นนะเบมว่ามันต้องไม่ออกมาน่ารักแบบนี้แน่ๆเลยอะต้องออกมาแบบ
ทุกคนอย่าใช้ inner นี้ในการเล่นเกมนะฮะเป็นตัวอย่างที่ไม่งดงามนะฮะ
ไฟลุก
ก็คือถ้าเกิดพี่เชอร์เล่นแบบเงียบกริบอะ
แบบห้องไหม้
หนูก็คือบุคคลที่เล่นแบบแรกเอ้ยแร่ทุกคนนึกออกไหม เฮ้ยเราฆ่าได้
แหม
เราฆ่าได้เราฆ่ามันได้ สภาพตอนนี้นะฮะก็คือรอการเกิดใหม่นะฮะ เนี่ยหนูขอแค่แบบคิวได้อีกคนเดียวอ่ะหนูก็จะ ทำตาม quest ของพี่เชอร์ได้แล้วนะฮะเฮ้ยหนูโดนลุมอ่ะ
โอ้
เพื่อนเพื่อนมาช่วยกันหน่อยเพื่อนตรงนี้
สู้เขาพี่สิ
เพื่อนมาช้าเกินไป แต่ไม่เป็นไร
เออ
เราเชื่อว่าเพื่อนทำได้
ธรรมชาติเกินไป
Butterfly มันอยู่ตรงนั้น Butterfly มันอยู่ตรงนั้นใช่ Butterfly มันอยู่ตรงนั้นเพื่อนเอาเลย อีกเดียวสวย
โอ้
เอาจริงมันยากนะ ถ้าเกิดเล่นแบบ
ตบมือให้คนต่อต่อ
ตะคริวนี่หนูเริ่มสงสัยแล้วว่าสิ่งที่หนูมอบให้พี่เชอไปมันแบบ มันยากเกินไปหรือเปล่านะฮะ
Double kill ไหนทุกคนไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง
พี่เชอน้องขอโทษ
สวัสดีครับ พี่เชอร์แพ้ไปแล้ว
มาค่ะ
อ้าว
ในเมื่อเราทำ challenge
ใช่ คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ
ไม่ผ่าน
พี่ เซอร์
challenge fail บทลงโทษเราคือ plank 5 นาท
แพ้ 5 นาที
ี
ชิวๆ แค่เป็นลม
เปิดนาฬิกาจับเวลาก่อน เดี๋ยวไหนนะ แต่สิผ่อนผันให้เราได้ว่าขอแบบว่า เอ้ย ขยับแขนขยับขาได้นิดหน่อย นี่ festival นะคะ5นาที15วิ BNK
โอ้เขามีความ entertain ไปด้วยทำไปด้วยเราจะได้แบบมีอะไรคิดเนาะไม่ต้องแบบ
Festival 5 นาที 15วิ
ทำอย่างเดียว
ย้อนแสง
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรทำไปด้วยนี่ก็คือ เราจะแบบโฟกัสกับความเจ็บปวด
พร้อม
ย้ำอะไรขนาดนี้เฮ้ยเหมือนกลัวไม่รู้อ่ะ แต่ใดๆก็คือหนูทำ challenge ของพี่เชอร์สำเร็จแล้วนะคะ challenge ที่บอกกล่าวว่า ให้ทำ kill ได้ทั้งหมด 8 นะฮะ เพื่อนเรา AFK จริงๆด้วย เพื่อนเราก็เลยตายไปทั้งหมด
อื ม
11 รอบ แต่ว่ารอบนี้เราก็ได้
อ๋อ
17 kill ตายไปทั้งหมด 9 รอบนะคะ
แจกคิวสุด
แล้วก็ support อีก 7 รอบ ได้ triple kill นะฮะ สังหารมากสุด ได้รับความเสียหายมากสุดนะฮะ โกมากสุดด้วยนะฮะ อะไรกันครับเนี่ย โอเคค่ะ เอาเป็นว่า challenge ในรอบนี้ของหนูกับพี่เชอนะฮะ หนูทำสำเร็จ
ๆเย้ แล้วก็ดีใจไปด้วยเลยเนาะ
รักนะแก
บอกใครอ่ะ คุณบอกใครอ่ะ
ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ไปดีกว่า บ๊ายบาย
บอกคนดูหรือว่าบอกคน
ปิดไงนะ
ไป
challenge I don't know เอาสิมาเราด้วยกัน
ผ่าน
เฮ้ เฮ้เฮ้อายุเอ๊ะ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  พี่เชอร์เป็นมนุษย์หรือเปล่า ถ้าพี่เชอร์ทำครบ5 นาทีพี่เชอร์ไม่ใช่มนุษย์นะ
ไม่เห็น
ไม่มีพักขาไม่มีย่อคือเข่าเลยเหรอ ยังมีความอารมณ์สุนทรีถ้าพี่เชอร์ทำครบ5 นาทีหนูจะ assume ว่าพี่เชอร์เป็นมนุษย์ต่างดาว
ยังไม่ถึงครึ่งเลยครับ
อ๋อยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ยายตัวร้ายสั่งฉันให้เป็นแม่เลี้ยง
บ้าไปแล้วว่าทุกคนลองทำดูนะแค่1 นาทีเหมือน
โรแมนแฟนตาซีมาใหม่ไฟแรงประจำวันจันทร์ค่ะ
หนึ่งวัน ม
ใครเป็นแฟนัพันธุ์แท้แนวโรแมน
นทำให้เวลาของเรา ยาวขึ้นเยอะเลยอะ
Much, much, much later.
นานขึ้นเยอะเลย
ค่ะ challenge fail แถมบทลงโทษก็ fail อยู่
<laughs> พี่เชอร์ยังเป็นมนุษย์อยู่ค่ะ
ได้ประมาณ 2 นาทีติดๆเริ่มไม่ไหวแล้ว
ดีใจด้วยคุณคือมนุษย์
maximum สุดของเชอนะคะ5 นาทีคือแบบโอ้ no โอ้โหปวดแขน ขออนุญาตวาง
แขนถอยหมดแล้ว
โอ้ปวดแขนปวดแขน
ใครทำได้ 5 นาทีเบนบอกได้นะคะ
วางไม่ได้ด้วย โอเค วางได้แล้วโอเค
แบมทำได้สูงสุดก็
อุ้ยปวดแขน
ไม่เกิน ไม่เกินนาทีครึ่ง <laughs> 1 นาทียังยากเลย
ค่ะ Stay home with เชอ shooting from home นะคะ ก็เนี่ยแหละ ค่ะตื่นเช้า
Shoot from home
กินชานู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บก็ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดวันว่างจริงๆแบบเนี้ยก็นี่แหละค่ะ
โอ้ challenge น่าสนุกอยากให้ member มี
เล่นเกม
e-sport อะเราก็แบบแข่งกันเอง
ว่างมากๆก็จะเล่นเกมบางทีก็ล้างแปรงล้างนู่นล้างนี่ซึ่งแล้วก็ทำความสะอาดห้อง
เกมนี้แหละ
ซึ่งปกติก็จะอัปเดตให้แฟนๆได้เห็นอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็คือ
น่าสนุก มันจะสู้อย่าง ใจ
ได้มาถ่ายให้ทุกคนดู โอ้ยปวด
เออ
แป๊บนึง ปวด ปวดจริงจัง โอ้ย
อู้ระวังดังกรอบแกรบนะพี่เชอ
ค่ะ challenge เล่นเกมให้ได้ triple kill ไม่ได้ค่ะ ใน3เกมไม่ได้ค่ะ แต่จำนวน kill ถึงเนี่ยได้4 5 kill ได้6 kill เนี่ย แต่ใน3เกมนั้น ไม่มีทำได้ติดกันเลยค่ะแถมตายเยอะด้วย
พี่เชอจะเล่นตอนกลางคืนอยู่หรือเปล่าเนี่ย แบบถ้าคนกลางคืนก็คือแบบคนเก่งเยอะมาก
ฉัน planking แล้วนะ ปวดมากเลย แล้วปกติก็ออกกำลังกายนี่แหละค่ะ แล้วก็ไปเดิน ช่วงนี้จะใช้วิธีการเดิน 30 นาทีเอา ในวันที่ไม่ได้มีเต้นหรืออะไรมากก็จะเดิน 30 นาที นะคะ แล้วก็ ยืดเหยียด ตรงนี้ใช้ลูกบอลพิลาทิสช่วย
ยืดเหยียด
แล้วก็ weight training ด้วยน้ำหนัก
อืม
1 กิโลแบบเบาๆ นี่น้องไฟอันใหม่นะคะ
ส่วนเราทำอะไรนะ
ที่เอาไว้มา ถ่าย Meeting You Greeting You ออนไลน์ให้กับทุกๆคนนะคะ
เรียน ออนไลน์
จะได้ภาพสวยงามชัดเจน ประมาณนี้แหละ ชีวิตเชอในช่วงอยู่บ้าน <laughs> ในช่วงอยู่หอ ในช่วง ไม่สามารถไปไหนได้ ก็จะวนๆอยู่แค่นี้ค่ะ
จริง
กลับไปทำงานแค่นั้นเลยจริงๆ
อยากออกมาข้างนอก
แล้วก็มีงานอยู่เรื่อยๆ ก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวอะไรขนาดนั้น แล้วก็ไม่มีใครกินเป็นเพื่อน
เออ
ก็เลย
โอ้ยคิดถึงตอนที่เชฟพี่เชอร์เลยอะแล้วก็แบบ
ไม่ได้ทำค่ะ ถ้าเกิดทำ challenge ได้เนี่ยจะเปิดหน้าจอให้ดูนะ
เรารอกินข้าวจากพี่เชอร์
แต่ว่าอันนี้ challenge fail ไงอับอาย ไม่เปิด โอเคค่ะ ไปเลย bye bye ปวดแขนยกไม่ขึ้น
เดี๋ยวนัดให้นะ
เจอกัน Stay safe, stay strong, stay in high spirit สู้ๆนะคะทุกคน
และ
ทางนี้ก็จะสู้ค่ะ
พี่เชอร์ดูอยู่คนเดียวเยอะเกินไปเหมือนกันนะ แบบดูมีความแบบ เออ <laughs> เพราะว่าเวลาที่เราอยู่คนเดียวเยอะๆอะเราจะ ทำอะไรในสิ่งที่เราไม่เคยทำอะไรเอออะไรวะพูดอะไรนะเนี่ยมันอยู่คนเดียวเยอะไงเราจะทำอะไรที่ไม่เคยทำต่อหน้าคนอื่นมาก่อนแล้วทำมันออกมาแบบไม่รู้ตัว แบบเมื่อกี้ พี่เชอร์ได้เผยความแบบ เงียบเมี้ยวเหงาของตัวเองออกมาตอนท้ายคลิปแน่ <laughs> เหมียวเหงาใช้คำอะไร นั่นแหละ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.